สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระสะสมมานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าหลังคลอด เป็นเป็นหายหายไม่หายขาดสักที ใช้ครีมมาแล้วก็ไม่เห็นผลนะคะ เต๋าแนะนำเลยค่ะว่าต้องรักษาที่ต้นตอเลยนะคะ การบำรุงจากภายในสู่ภายนอก เป็นเคล็ดลับที่เต๋าดูแลมาตลอดค่ะ เต๋าเองก็เคยมีปัญหาเรื่องฝ้ากระมาเหมือนกันนะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าวิธีที่เต๋าใช้เนี่ยเห็นผลแล้วก็หายขาดที่สุดเลยล่ะค่ะ นี่เลยค่ะ ออริสต้า วิตามินสลายฝ้า นวัตกรรมใหม่ที่สลายฝ้าจากภายในสู่ภายนอกค่ะ มีสารสกัดเด่นๆนะคะ ส้มสีแดง สาม สายพันธุ์นำเข้าจากอิตาลี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระขั้นสูง ช่วยในเรื่องลดเลือนฝ้ากระ สารสกัดตัวนี้นะคะ เป็นงานวิจัยร่วมกับประเทศแคนาดาด้วยค่ะ เปลือกสน ตัวนี้นะคะ ช่วยปรับเรื่องสีผิวหมองคล้ำให้ดูสดใสขึ้นค่ะ เมล็ดองุ่นช่วยในเรื่องลดรอยดำรอยแดงอะเซโรลาเชอรี่ ช่วยรักษาเมลานินใต้ชั้นเซลล์ผิว ทำให้เม็ดสีเมลานินจางลงค่ะ เพียงเราทานแค่วันละหนึ่งเม็ดตอนเช้านะคะ พอเราทานอย่างต่อเนื่องเนี่ย ฝ้ากระก็เริ่มจางลงนะคะ ผิวพรรณก็เริ่มกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ พอหยุดทานแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยเรื่องผิวตัวด้วยนะคะ ผิวเราเนี่ยจะกระจ่างใสไปทั้งตัวเลยละค่ะ เพราะเขาเป็นวิตามินผิวนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มน้ำใต้ผิว ช่วยให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยมีอย.ถูกต้อง ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ เป็นๆหายๆ ไม่หายขาดสักที ใช้ครีมแล้วก็ยังไม่เห็นผล ต้องลองตัวนี้เลยค่ะ อายุเยอะแค่ไหนทานแล้วก็เห็นผลนะคะ เต๋าลองเองแล้วก็เลยกล้ามายืนยันค่ะ